CookieLand Shop เติม RoV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ
Stars stream like a tapestry.
Violet นะครับผม ชวนเลงเอลสูด้วย ตอนนี้ก็จะเป็นตัว meta นะครับ ไต่ใน rank ประมาณ100กว่าดาวนะฮะ
Dwelling high with the North Star.
ไปดีกว่ากูเห็นมวย ไม่ โอ้ย กูก็ดู
After millennia,
map อยู่ มึง เอากูสุดขนาดนี้เลยเหรอวะ
my name will surely remain.
rank เนี้ย เอาเพื่อนหมดแล้ว หมดเลยอะหมดเลยอะฟิกเกอร์หมดเลยอะ โอ้สวยครับเพื่อนเอาให้ และซูม
The climate ever-changing.
ไม่ตาย อ้าวตายว่ะ โอ้ เอาจัดแล้วรีบไปเติมเพื่อนก่อนดีกว่า เป็นโตโร่ มาจ้า ผมชอบรูนนี้มากเลยจริง
The heavens move with constancy.
เหมือนกับมีรองเท้า แดงตลอดเวลา
The earth's chronicles are orderly.
ถ้าเราไม่ได้อยู่ในการต่อสู้
I exhaustively observe the universe.
นะ มันเหมือนกับ รองเท้าแดงนะครับ
The laws manifest in the eight desolations.
แล้วเดินอย่างไว บาบ ตายเลย
The moon parts from the constellation.
โอ้โหแม่งแดชสองทีเลยเหรอวะ ออบเจกต์ไปครับตรงนี้ เดี๋ยวรูนพวกไวโออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้มันจะเป็นย่อยๆหน่อยนะครับ ใส่สปิริต5แล้วก็แบบดูดเลือดอีกนิดหน่อย เวลาโดนยิงดอเรียก็สามารถรีเลือดให้ได้นะครับ
The universe brims.
เคลียร์เลย
Distant starlight twinkles.
ตอโร่ขึ้นมา
My heart sets the course, hunting Sirius from afar.
support carry ฝั่งตรงข้ามนะครับก็พอๆกัน Let's go เสี่ยวมวยนะ ครับที่เดินเดินข้างหลังไม่ใช่อะไร
Align the five latitudes,
แต่ถ้าเดินอย่างนั้นก็โดนรวบสองอยู่ดี
recording the omens of 100 affairs. Stretch across the four seasons,
โอ้โหเหมือนจะใส่
observing the signs of all things.
ไปดีกว่า นี่เห็นไหมเวลาที่เราได้รูนนะครับ ไปไหนก็ดูดี เดินไวนู่นนี่นั่นนะครับ
Stars stream like a tapestry.
ได้คลิปครบด้วย
Let's go. Chase after that shooting star.
สุอยู่หลังเลยครับ ตอนนี้ก็ไม่ น่าจะมีอะไรทำนะฮะ
The climate ever-changing.
เดินกลางโดนเลยว่ะ
The dragon's tail lies with the The skilled hand plucks stars.
ช่วย ก็ต้นเกมยิงได้ประมาณนี้นะครับ late game ยิงมาจ้าได้เหมือนกันเราใช้ระยะนะครับแต่อย่าไปอยู่ใกล้ตัว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Stars stream like a tapestry.
แตกนะครับ
รวบตัว
The climate ever changing.
Has been defeated.
The skilled hand plucks stars.
Has been defeated.
แม่นกูว่าจะไปแม่นแปลกๆมีคนที่อยู่นี่โอ้ไม่ให้กูด้วย สียีบอีกด้วย
กำลังไปช่วย
บ้าบอคอแตก
The moon parts from the constellation.
ยิงไปก่อนเลยแล้วกันนะจังหวะนี้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมว่าเดี๋ยวเราได้กลับบ้านเนี่ย มานาหมด
The climate ever changing. The universe as a board, the stars as game pieces. <laughs> Never mind who commands the void. Watch me break this game wide open.
ปะ ปะ กูกลับแล้วกูกลับแล้วเพื่อนกูกลับแล้ว
Dwelling high with the North Star.
กูไปเติมมา นาก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บอกให้ไปเติม มานาบอกให้ไปเติมมานาผม มาอีกแล้ว
As the year ends with the
กลับก่อนเลยพี่
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้าน
บอกแล้วว่า
festivities.
ก่อน
Been defeated.
กลับทีเดียวแตกเลยเหรอวะ มันก็เวอร์เกิน
The climate ever changing.
เปลี่ยน รองเท้าแล้วนะครับตรงนี้
Align the five latitudes, recording the omens of 100 affairs, stretch across the four seasons,
เดี๋ยวจะโดนมวยไถ
serving the signs of all things.
ได้ flicker ทัน เจ็บให้กูหน่อย ซ้ายมา
The climate ever changing.
ซ้ายมาพี่ นี่ไงบอกเลยจะได้
The dragon's tail lies with the stars.
flicker ทันบอกเลยจะได้ flicker ทัน ไม่เปลี่ยนรองเท้านี่ผมโดนไถแล้ว รู้สึกว่าจะเป็นวิก บอลนะตัวนี้
Dwelling high with the North Star.
อยากได้ป้อมกลางมาก ยิงตัวหลังไม่ได้อะครับ อยากจะยิงป้อมนิดหน่อยยิงตัวหลังไม่ได้ครับตัวหลังเป็นไกลไกล
Stars stream like a tapestry.
เดี๋ยวนวดให้ โอ้โหไม่ให้นวดด้วย
Dwelling high with the North Star.
ถ้าโตโร่มันค้ำขนาดนี้เดี๋ยวผมจะออก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
20% มายิงเขาก่อนก็ดีทารอนก็ได้นะเกมนี้ผมว่านะ
An ally has been defeated.
ป
The moon parts from the constellation.
กติจะเป็น แบบ Broken Spear ใช่ไหม ออกทารอนดีกว่าครับ carry ฟิก
The climate ever changing.
นิดหน่อยนี่อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะแตกแล้ว
Been defeated.
ให้มันว่ากันไปนี่ก็ฮิวนี่ก็กิ้งนี่ก็ฮิว เด็
The skilled hand
เช็คก่อนนะครับ
Been destroyed.
เอาดิ ปะเฮียเลนครับซ้าย
ระวังพุ่มไม้ด้วยเคลียร์ creep เลนมาเคลียร์ creep เลนมังกรที
ตอนนี้มีครีมีทารอน
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
I seek the secrets of the cosmos, discerning the principles of obscurity and clarity.
Let's go 4,500 4,500วิดวอลอีกอะไม่ไปไหนกันแล้วดิ
Stars stream like a tapestry.
โดด
Ever changing.
ฉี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 โหส่งไปจะเอาเลยน่ะ
Stars, the dragon's tail lies with the stars.
ไป ต้องไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้ว ฉีขวา
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มึงก็ถึกเกิน
The climate ever changing.
เอา เอาเอาฉี ระยะฉีระยะฉีระยะฉี จะฟิกผักแน่นอนเรือทรงละ ซ้ายซ้ายเพื่อนซ้ายซ้าย
The moon parts from the constellation.
น่ากลัวจัดแล้วตอนนี้ต้องหลบกันเองนะ เหมือนจะเทไปขวาแล้วนะครับ
The universe as a board, the stars as game pieces.
ฉี่เอ้ย
<laughs> Never mind who commands the void.
โทษ ที
Watch me break this game wide open. Dwelling high with the North Star.
ได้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 
Dragon's tail lies with the stars. Stars stream like a tapestry.
ขวาดิครับ
Defeated an enemy.
The skill can plus
โรตีลิกเตอร์ไม่เดินมาก่อนเว้ยลิกเตอร์
Your team has destroyed a tower.
ไปตัดมวยนะครับ แต่จีแม่งเดินมากลัวโดนผลักกันเด็กก็เดินอ้อมไปซ้ายกัน
The climate ever changing.
An ally has been defeated.
Let's go. As the year ends with the Four Seasons festivities,
โอ้ หลังจากทารอนเหรอเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น
glory should return.
นี่ครับ 20% ยิงแต่โตโร่นะครับตอนนี้ไม่ตัวข้างหน้ายิงแต่โตโร่นะตอนนี้แล้วก็เป็นออมนิอาร์มต่อนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาขึ้นไอ้
The climate ever-changing.
40% ผมว่าตอนนี้เรา ก็ยิงโอเคละ
I seek the secrets of the cosmos,
ถ้าได้ยิงตัวบางนะ
discerning the principles of obscurity and clarity.
แข็งก็ได้นิดหน่อย
Ultimate พร้อมแล้ว ระวัง Dark Slayer ให้ที
นี่ต้องแก้เลยครับแม่งข้างหน้ายิงได้แต่โตโร่
skill ultimate พร้อม แล้ว
The moon parts from the constellation.
ส่งไปก่อนเลยฮอนคู ฉี หลังเข้า ขวาก่อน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 มาจ้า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 มา จ้า
Stars stream like a tapestry.
อุ้ยเดี๋ยวก็เชื่อมเรา แป๊บเดียวนะครับเนี่
The skilled hand plucks stars.
ย ทารอนทารอนทารอนดูดเลือด
Why should I borrow the light of the sun and the moon?
ดูดเลือดดูดเลือด ดูดเลือด
เลนกลางของเราถูกโจมตี
เออพี่
The great
ยิงแม่งยิงแม่งเลย
the eight extremities.
ได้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 สวยครับ
Changing.
You have defeated an enemy.
Stars stream like a tapestry.
เอาฟ้าเปล่า ไม่เอาผมเอานะครับไม่เอาผมเอานะครับ
ออกมาแล้ว
The climate ever changing.
Your team has destroyed a tower.
ฟิกผัก สวย
The moon parts from the constellation.
กี่ทีสวย
Stars stream like a tapestry.
โอ้เลนซ้ายเลนขวาไม่ได้ทำเลนเลย
The heavens move with constancy.
ว่ะ
The earth's chronicles are orderly. I exhaustively observe the universe. The laws manifest in the eight desolations. The climate ever-changing.
ลบ มวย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 หมดมวยหมดมวยหมดมวยหมดผมงานกูมาแล้ว พอยิงเข้านิดหน่อยนะที่ผมลองยิงโตโร่นะครับดีกว่าตอนแรก
The climate ever-changing. Stars stream like a tapestry.
สวยจ้า ดึงหลังเลยดึงหลัง เปิด
The dragon's tail lies with the stars.
เฮ้ย ระวัง เอ้ยได้แล้วนะเว้ย พลาดแล้วพลาดแล้ว
The climate ever-changing.
โอ้ไม่ตายไม่กี้ไม่ได้เป็นกี้ให้ดอกสุดท้ายด้วยบัส โอเคผมว่าเราไปทำซ้าย ดีกว่า
The skilled hand plucks stars. Stars stream like the moon parts from the constellation.
จริง รู้ว่าไกลๆยิงหมดไกลๆยิงหมด
The climate ever-changing. The skilled hand plucks stars.
ต้องรอให้เขาเสียเอ้ย เพื่อนติดเพื่อนปิดหลังเพื่อนปิดหลัง ฉีว่าวฉีว่าวฉีว่าว
Stars stream like a tapestry. Our ambition lies in the vastness, defiantly ascending to the ninth heaven in search.
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
The skilled hand plucks stars. The dragon's tail lies with the stars.
กูมีท้าหลอนจริงไหมเนี่ย กูมีจอกอจริงไหมเนี่ยโอ้โห
Heaven gives birth to all things, but humans are the most spirited.
ว่าบอ คอแตก เอาดิ
The moon parts from the constellation.
เอาดิ ยังไงสิ ยังไงสิ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห มันปรับใหม่ครับมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะเอลซูเอซูมเนี่ย ปั๊บแล้วก็ค้อนชิ้นสุดท้ายนะครับมันก็จะโป๊ะแรงขึ้นนั่นเองในส่วนของตรงนี้นะ แล้วก็เซตของไว้นะครับตอนที่เราตายไม่มีอะไรทำนะครับ นี่ประมาณนี้
Changing.
เอามันไป triple kill ตอนไหนวะนะ โทษทีโทษที <laughs> ตอนตาย ไปดูนู่นนี้มา
Stars stream like a tapestry.
เอาให้จบเลย หมดแล้ว เอากูตายได้ชนะแบบนี้โอ้ my god
The climate ever-changing.
โอ้ my goodness
Stars stream like a tapestry.
ใครเลยฉี จบครับพี่
Let's go.
กูยิงป้อมเดียว
Chase after that shooting star.
กูยิงป้อมเดียว <laughs> แรงนี้กูยิงป้อมอย่างเดียว โอเคครับประมาณนี้สำหรับ Violet ใน rank 100กว่าดาวนะครับก็มีตัวที่เล่นได้ดีอยู่ก็จะมีพวก ถ้าเป็น meta เลยนะตอนนี้เป็นเอลซูนะครับ Violet ก็เล่นได้ แล้วจะมีอะไรใครคาเฟนี่ ไฮยาเตะอะไรอย่างนี้แต่ไฮยาเตะโดน
Millennia's history, the starry chronicles are passed on.
nerf เรื่องดาบสายฟ้ามันอ่อนลงแล้วนะครับแต่ก็ยังมีบางเกมที่มันฆ่าแทงได้ดีอยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ carry ของเราในวันนี้นะครับถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า นวดนวดนวดแม่งกว่าจะตายตัวโลไม่ไปตายที